แม่ครั้งที่แล้วร้องเพลง ครั้งนี้ตามหา morph ใน Forsaken ต่อโอ้โหปางั้นเดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่านะครับผมว่าเราจะตามหาตัวละครใน Forsaken ตัวอะไรเจอกันบ้าง Let's go วู้เฮ้ยทำไปเล่น เฮ้ยทำโคตรเหมือน โอ้โหโอ้เหมือนมาก เหมือนมาก เหมือนยันดนตรีอะคนดูโคตรเหมือนอะโอ้โหเข้ามาคิดว่าเล่น Forsaken นะครับเนี่ยว้าวแบบเสียงก่อนเลย เฮ้ยแล้วนี่อะไรอะเจสันหรือเปล่า อันนี้ใช่หรือไม่นี่กด E เพื่อรับนะครับผมแล้วเราก็ได้มาแล้วฮะ อะไรอะเกตเหรอหรือว่าอ๋อเจสันฮะจอห์นโด สรุปมันคืออะไรอ่ะ แล้วผมก็ได้เป็นเจสันแทนนั่นเองนะครับทุกคน เย่ตัวแรกของผมได้เป็นเจสันน่าว้าว โอ้โห Forsaken แต่เป็นเวอร์ชันตามหาตัวละคร Forsaken ที่หายไปอ่ะ อุ้ยเสียงอะไรวะเนี่ยอะไรอ่ะ Kill Player คืออะไรอ่ะ 1x ผมหยิบ oh my god โอเคต้องเสีย Robux อ่ะ มีหลายตัวละครเลยด้วย และนี้ก็น่าจะ two time ป้างั้นผมก็เอาเลยละกันรับเรียบร้อยนะครับผม แล้วผมก็ได้ตัวละคร two time มาฮะ สรุป two time ใช่ไหมหรือว่ายังไงอ่ะ อ๋อเอาเดี๋ยว เดี๋ยวมันไม่น่าใช่ two time ที่ผมรู้จัก อันนี้เขาเรียกว่า two road two road มาไงวะเนี่ยโอเคผมได้ two road ก็ two road อะเย่ได้มาสองตัวแล้วอะได้เจสันกับเอาเฮ้ยแล้วทำไมผมได้ชิเลตกี้ด้วยเอ้าชิเลตกี้ผมได้ด้วยเหรอเอ้าชิเลตกี้ผมได้มาได้ไงอะตัวพื้นฐานแน่เลยอะโหโหเฮ้ยอันนี้แปลกๆหรือว่าเอ้าเฮ้ยมันคืออะไรอะอ๋อผมต้องทำภารกิจใช่ไหมเดาไม่รู้เหมือนกันว่าใช่หรือไม่แต่ก็ต้องมาลองดูนะครับผมอ๋อนี่ไง ถ้าคุณอยากได้ skin ของบูดูดก็ต้องหาหัวบูดูทั้ง 5 หรือว่าถ้าคุณอยากตามหาจอห์นโดคุณก็ต้องซ่อมเครื่องทั้ง 3 เครื่อง แล้วเครื่อง generator มันอยู่ไหนวะเนี่ยเอาเป็นว่าผมเดินสำรวจรอบแถวนี้ก่อนละกันนะว่ามีอะไรให้ผมทำบ้างสวัสดีครับพี่ robot พี่ยังมีชีวิตอยู่ไหมดูแล้วเขาน่าจะไม่มีชีวิตแล้วแหละโอเคครับผมจะไปที่อื่นต่อละกันมาได้เวลาสำรวจแล้วอ่ะไหนมองซ้ายมองขวาหน่อยซิมีอะไรผิดปกติเฮ้ยช็อกกระดานนี่เป็นตัวละครใน Forsaken หรือเปล่าอะไรเงี้ยเอาไม่ใช่แล้วตรงนี้โอ้โหมีหลายช่องทางเลยโอ้โหไปได้หลายทางด้วยเอามีเชนด้วยหวัดดีเชนโอ้นายนี่คือเชนตัวจริงใช่ไหมฮะ กัปปี้โหหวัดดีกัปปี้ เราต้องตามหานาย3คนหรือเปล่าหรือว่าไงเอาเสีย Robux เฉยเลยครับโอเค ตามหาตัวละครใน Forsaken ตึงๆอ่ะแล้วผมจะเจอครบ 40 กว่าตัวไหมเนี่ยไม่น่าครบอ่ะโอ้ยเกส666อ่ะอ๋อต้องเสียตังค์อ่ะโอ้โหแบบ Forsaken สวยมากทุกคนดูดิเฮ้ยทำโคตรเหมือนอ่ะเหมือนจริงเหมือนจริงอันนี้เหมือนมากดูดิเหมือนทุกประการเฮ้ยอันนี้รีโทเจสันปะเนี่ยโอ้โหและแอนิเมชันสุ่มโคตรนานเลยแปงตัวอะไรนะไม่รู้เลยทาดารีโทเจสันนะโอเคได้เจสันตู้เกมมาแล้วว่ะโคตรเท่อะเฮ้ยมีอะไรให้กดรับซะด้วยเฮ้ยหมวกนี้เชนชัวร์เชนใช่หรือไม่บิลเดอร์แมนไม่ใช่แล้วอุ้ยลูกน้องวันเอ็กก็มีเหรอเนี่ยแล้วก็มีตัววันเอ็กแล้วก็ได้เป็นตัวเชนนั่นเองนะครับผมแล้วผมก็ตามหาต่ออะอะไรอะต้องตามหา 8 ชิ้นเหรอ8 ชิ้นคืออะไรไม่รู้เหมือนกันและอันนี้คืออะไรโบ princess ได้เลยผมเดาเอ้าไม่ใช่เหรอสรุปมันคือโบของตัวละครอะไรเรามาลุ้นกันดีกว่านะครับผมและโบของอันนี้ก็คือของ Party Princess นั่นเองโอเคผมได้มาแล้วว่ะว้าวได้มาง่ายจังโอ้โหเกต666เดี๋ยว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 อู้น่ากลัวมากโอ้มีเสียงดนตรีมีเสียงเอฟเฟกต์ด้วยทำเป็นเล่นว้าวโอ้โห epic battle ทุกคนโอ้ยแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วเขาจะมาล่าฆ่าผมครับคนดูถ้าจำไม่ผิดเกต666อันนี้จะเป็นตัวละครที่เขาฆ่าเราได้นะครับผมเพราะว่าเขาเติมมานะครับผม oh my god เติมมาน่ากลัวมากเขาเติมมาก็ไม่แปลกเพราะว่าเขาใช้บริการล้า ลัดบักร้านเติม Robux ราคาถูกเริ่มต้นเพียงแค่ 35 บาทเท่านั้น ใช้เวลาน้อยที่สุดแค่ 5 นาที Robux ก็เข้าแล้ว ระหว่างเติมก็เล่นได้ อยากซื้อของใน Grow a Garden ก็มีหมด แถมยังมีบริการกด game pass map ต่างๆ อีกเพียบเลยนะ ถ้าบอกว่ามาจากช่อง MaX TNP รับโค้ดไปเลยหัววางสุดแสนที่จะมุ้งมิ้งนึกถึงร้านดีๆ ต้อง Salad Bux ขอขอบคุณร้าน Salad Bux ด้วยนะครับผมที่มาเป็นสปอนเซอร์ให้เราในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมขออนุญาตเก็บหัวบูดูแล้วก็รีบไปแล้วกันนะครับผมอ๋อหรือว่าเป็น bot สงสัยน่าจะเป็น bot แน่เลยเพราะมันเดินดูติด bug ไงแปลกๆอ่ะผมว่าใช่น่าจะเป็น bot นะครับผมก็ใครที่สนใจร้านเติม Robux ราคาถูกก็อย่าลืมนึกถึงร้าน Salad Bux ด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่บอกว่ามาจากช่อง MaX TNP รับไปเลยหัววานสุดแสนที่จะมุงมิงนะครับผมแล้วผมก็ได้ตัวแอเรียนบาเรลนะครับผมไหนขึ้นมาดูข้างบนหน่อยซิว่าจะมีอะไรบ้างเฮ้ยอันนั้นคืออะไรอะหัวกัมปี้เหรอหัวกัมปี้และตรงนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วงั้นผมก็มาเก็บของต่อเลยละกันเนาะได้หัวกัมปี้มาอีกอันแล้วอะและอันนี้คืออะไรอะเอเลียสเหรอไม่น่าใช่หมวกไม่คุ้นฮะมีโซนิก .exe ด้วยเหรอคืออะไรอะแล้วก็มีมีดไหนดูซิเราได้อะไรทาดาอ๋อวานิตี้เจสันนี่เองว่าแต่ผมเหยียบบ่อพิษเป็นไรไหมอะโอ้โหเกมนี้เหยียบบ่อพิษแล้วไม่เป็นไรอะโคตรเฟี้ยวอะโอ้หมวกอย่างนี้เกตแน่นอน 100% เกตเฉยๆแน่นอนผมมั่นใจอะทาดาใช่ไหมอะตาเดเอาเฮ้ยเป็น noob 666เฉยเลยเดาผิดได้ไงเว้ย noob 666มันน่าจะหายากนะไงกาหาง่ายวะเนี่ยโอ้ยเจอ generator แล้วได้เวลาปั่นไฟอะปั่นแป๊บนึงโอ้โหปั่นแล้วจอสั่นซะด้วยอะจอสายบอกเลยว่าโคตรน่ากลัวแล้วเราก็หยิบมีดมานะครับผมมีดนี่ต้องหาอีกกี่ชิ้นวะเนี่ยหาโคตรเยอะเลยโอ้ยได้ตัวอะไรนะเมื่อกี้ผมไม่ได้ดูแต่ตอนนี้ก็พยายาม speedrun เอาของอยู่นะครับผมและเบอร์เกอร์นี่007ชัวร์แล้วก็โอ้ลูกน้องของครูคิดอะโคตรเจ๋งแจ๋วเลยอะ ได้เป็นอะไรเอ่ยแปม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 โอเค 007 N7 เฮ้ยตรงนั้นมีอะไรอ่ะแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตสำรวจตรงนี้อีกหน่อยละกันเนาะหมวกอะไรอ่ะน่าจะเป็น change skin Milestone หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดผมว่าใช่ฮึบแป้งอ้าวซวยกันไปครูคิดได้ไงวะเนี่ยโดนต้มตุ๋นหมดแล้วใช่ไหมตรงนี้ถ้าหมดแล้วงั้นเดี๋ยวผมลองไป arena อื่นบ้างละกันเนาะโอ้โหมีหลาย area เลยไปที่ไหนดีอะเนี่ยโอ้น่าสนใจทั้งนั้นเลยเดี๋ยวผมลองไป Hotel Horror แล้วกันเนาะ Horror Hotel อ่ะโอ้โหแบบโคตรสว่างอ่ะถ้าเป็น Forsaken จริงมันไม่สว่างขนาดนี้เลยอ๋อหยิบมีดแล้วตอนนี้ผมมีมีดอยู่8อันโอ้เจสันช่วยด้วยโหเจสันโอ้วิ่งหนีเจสันจะฆ่าผมช่วยด้วยโอ้ยเขาตีได้ด้วยเขาตีด้วยไม่ไหวแล้วอย่างนี้ผมต้องแปลงร่างเป็นเชเลสกี้อ่ะเอ้าหวัดดีฉันคือไอเชเลสกี้เฮ้ยฟันเลยดีแน่ต่อสู้เฮ้ยจ้อต่อยโอ้ยเจ็บได้ไงวะฮุบ insane เอาโอ้โหมีอะไรวะเนี่ยjump style อ่ะเต้นเต้นว้าวโคตรเท่เลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราต้อง attack ไวอ่ะแป๊บนึงนะเฮ้ยเจสันแกอยู่ไหนฉันจะเตะก้นแกอ่ะฮึบว้าเอาโหเจสันอยู่ไหนผมไม่รู้อ่ะอุ้ยแต่ละตัวมันมีความสามารถไม่เหมือนกันด้วยคนดูโคตรเท่อ่ะแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมลองเล่นตัวอะไรดีอ่ะอยากเล่นกัมปี้นะแต่ว่ากัมปี้เล่นไม่ได้งั้นลองเล่นเป็นตัวอะไรดีอ่ะหาตัวพื้นฐานก่อนอ่ะเชสละกันเนาะอ๋อโยสวัสดีครับผมคือเชสแต่ผมไม่มีใบหน้าเฮ้ยใบหน้าเชสหายเอาแล้วผีหลอกวิญญาณหลอนไปเนี่ยแป๊บนึงนะผมสามารถกด attack ได้คือยิงเอาเฮ้ยมันกลายเป็น attack แบบเตะเฉยเลย what the hell แล้วก็มีท่าเจ็บแล้วก็หยุดแล้วก็ท่า insane โอ้โหเต้นเต้วเปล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 วแล้วก็jump style อ่ะโอเคก็เหมือนกันนี่หว่าเฮ้ยมีโนรีด้วยแต่โนรีโอกาสจะได้แค่โอ้โหโอกาสหายาก5ดาวบ้าไปแล้วความยากระดับหาดาว ฮะอะไรคือหาดาววะเอองั้นผมลองเล่นอะไรดีอะเรโทเจสันละกันนะไหนดูซิทำอะไรได้บ้างเฮ้ยเจ๋งอะมีสวิงด้วยอะคือสวิงนี่สวิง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 โอ้โหโคตรเท่เลยอย่างนี้ไปเล่นเกมจริงไม่ดีกว่าเหรอแล้วก็ hard kick เฮ้ยกระโดดตบบีเฮดอะแล้วก็ skill แอนิเมชันคิวนะครับผมนี่เชื่อแล้วก็เตะเลยอะเราเตะอะไรอ่ะมันมีอะไรให้ผมหาในนี้อีกบ้างนะเดี๋ยวผมเดินตามหาก่อนละกันนะครับผมอ๋อมันกดวิ่งได้ด้วยนี่นะเพิ่งรู้โอ้โหเล่นตั้งนานเพิ่งรู้ว่ากดวิ่งได้งั้นผมก็วิ่งยาวๆเลยละกันนะครับผมอุ้ยตรงนี้อะไรอ่ะหัวบูดูดเฮ้ยหัวคูคิดเวอร์ชันล่างฟ้าโคตรเจ๋งแล้วเราก็ได้ลูกน้อง 1x มาแล้วอ่ะโคตรอ้อยอ้อย kill them all โอ้ยได้บูครูต่อละก็เปิดอีกอันเลยละกันอันนี้คืออะไรไม่รู้น่าจะเป็นเจสัน VIP ชัวร์ตรงนี้ผมว่าใช่แด่นี่ไง VIP เจสันนะแป๊บนึงนะผมอยากลองแปลงร่างเป็นลูกน้อง 1x อ่ะเว้ยมีนี้ด้วย Milestone จอห์นโดหูโคตรเท่แต่ทำไมโอกาสหายากมันน้อยจังไว้แค่2ดาวเองเหรอระดับ Milestone 4 Milestone 4แค่2ดาวแล้วจอห์นโดปกติ5ดาวคืออะไรอะงงอู้มาเฟียโซก็มีแป๊บแป๊บผมอยากเป็นลูกน้อง 1x อะผมจะได้ขึ้นศาลโกซุปอะโอเคขึ้นศาลมาแล้วอะอ้อยอ้อย kill them all วันนี้ผมจะฟ้องหัวหน้าผม 1x เขาแอบใช้ผมเป็นแรงงานทาสผมจะไปฟ้องขึ้นศาลโกซุปเฮ้ยไหนลองตีซิเอ้ยนี่อะที โอ้ยมาเตะเถื่อนจังอะโอ้โหลูกน้อง 1x patch ใหม่อะเตะโคตรเถื่อนเลยโอ้ยเดียผมได้เปแปลงร่างเป็นกัมปี้ได้แล้วอะไหนดูซิอ้าวโอ้ยลูกน้องเจ็บได้ไงวะเนี่ยโอ้ยโอ้ยงงแล้วก็มีท่าเต้นสุดแสนหล่อเท่แล้วก็มีjump style แล้วก็มีหัวล้ออะไหนหัวล้อซิ โดยใช้เป็นแรงงานทาสโคตรเศร้าเลยแล้วก็มีนี่ด้วย Monster Mash คืออะไรอะแต่แปวแปวแปวเฮ้ยเป็นกัมปี้ดีกว่าไหนกัมปี้อยู่หน่อยอยากเป็นกัมปี้จังเลยเฮ้ยผมเป็นกัมปี้ได้แล้วไม่ใช่เหรอเอ้าทำไมเป็นไม่ได้อะฮะเก็บครบ3แล้วนี่งงเฮ้ยนี่อะไรอ่ะโอ้โหมีพิเศษอย่างนี้ผมว่าจอนดำชัวร์ 100% ใช่หรือไม่ต้องมาดูถ้าไม่ใช่จอนดำปิดคลิป แท้แน่อ้าวเฮ้ย